โอเคครับ วันนี้พี่ก็แต่งตัวไก่ไป จีบสาวเซิร์ฟอินโดนะครับผม วันนี้พี่ก็จะเอาสาวมาให้ได้หนึ่งคนนะครับ น้องๆก็ดูเป็นตัวอย่างนะครับ การจีบสาวแบบว่าต่างประเทศเนี่ย ก็ต้องมีผสมภาษานิดนึงนะครับผม แต่สำหรับพี่นะครับ พี่ใช้แปลภาษานะครับผม โอเค เดี๋ยวเรารอสาวเข้ามาก่อนนะครับ ตอนนี้ก็ยืนแอครอไปก่อนนะครับ อุ้ย เดี๋ยว หัวคาบุกิมา ต้องทักทายหน่อยแล้ว ทักทายว่าอะไรดีว่า ไม่แปลภาษาดีกว่า noob มันเขียนยังไงวะ noob noob แปลว่ากากนะครับ ภาษาอินโดมั้ง noob ไปเลย เงียบกิ๊บ เป็นไงล่ะ โอ้ อ่านไม่ออกว่ะ <laughs> พอดีว่าพี่ไม่เก่งภาษานะครับผมขออภัยด้วย โอเค อุ้ยมีสาวเข้ามาแล้วคนนึง คาบุกิวิ่งไปหาสาวไม่ต้อง เอ้ย สาวหาย เฮ้ย เอาเหี้ยเอ้ย เหลือแต่ผู้ชาย เดี๋ยว ขออันนี้ได้ไหม โอ้ มันไม่มีผู้หญิง เอ้ย มาแล้ว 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 ไม่ต้องหม้อ มุดเลย มุดเลย จังหวะนี้ มุด โอ้ย ไม่ติด เดี๋ยว มุดเลย เฮ้ย สาวเล่นด้วย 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 เอ้า ไปไหนอ่ะ ถ้าวิ่งเหมือนกับไม่ได้กดวิ่งเร็วนะ กดวิ่งธรรมดา เหมือนเขาหนีหรือเปล่า เขาหนีหรือเขาทำอะไร ใจเย็น ใจเย็น เอาเขาหนีผมอ่ะ เขาหนีผม เราไม่หล่อหรือเปล่า ไม่รักเราหรอ เอานั่ง นั่ง นั่ง นั่งด้วย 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 ทักทายภาษาอินโดแป๊บหนึ่ง นะครับ ผมก็พอได้ภาษานิดนึงอยู่ ให้ เอ้า เอาไปไหนแล้ว เฮ้ย ใจเย็นสิ เราไม่หล่อเหรอ เราไม่ให้เธอเล่นตุ๊กตาบ้านเรานะ หยุดเดี๋ยวนี้ โอ้โห ชีวิต ยังไม่ได้แอคเลย มันวิ่งหนีอย่างเดียวเลยเนี่ย ว่าจะจีบสาว ดูท่าแล้วมันไม่น่ารอดแล้วเนี่ย ดู โอ้ย เขาวิ่งหนีผมอ่ะ ท่านผู้ชม เนี่ยไปหาคาบุกิ โอ้ ชีวิต เฮ้ย เดี๋ยว ยังไม่แอค ยังไม่แอค ขออย่าเพิ่งก่อน ขอรักกันดี โอ้ย กำลังจะแอคเลย โอ้ย มันมาตีหัวผมทำไมเนี่ย ไม่ไหวเลยนะ แบบนี้ มาเข้ามาใหม่ก็ได้ ไม่ใช่ปัญหาอยู่แล้ว เดี๋ยวผมจะไปนี่ก่อน ไปแอคมันใหม่ รอบนี้ห้ามพลาดเด็ดขาด อีนี่ก็มันถือค้อนไว้รอเลย โอ้โห หัวใหญ่มันไม่เห็นแรงเข้าใจเปล่า ดูตัวเกรียน แค่ไอ้นายตีหัวกูอีกแล้ว โอ้โห ชีวิต อย่าให้มุดจอเข้าไปได้นะ ทืบแม่ง เดี๋ยวขอแอคสาวก่อน เดี๋ยว โอ้โห แอคเลย น่าจะพอได้อยู่ โอเค ได้อยู่ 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 แอคโชว์ไปสองทีเนี่ย มีมอง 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 ฮันแน่ หลบไปทีนึง แอคโชว์ไปอีก นี่เป็นไงมึง จีบยากมากนี่ โชว์แอคไปเลย แอคไปสองทีเป็นไง ถ่ายรูปแรงด้วยนี่ไม่ต้องให้หัวใจ แค่เมื่อกี้ตอนยังไม่แอคนี่โหวิ่งหนี เดี๋ยวเถอะมันเป็นแบบนี้ทุกเซิร์ฟหรือเปล่าครับผมมองกันที่การแต่งตัวนะครับน่าจะเป็นทุกเซิร์ฟนะนี่แหละนี่ เป็นไง ขำแม่งไปทีนึงเลยมุดมาทำไมมุดมาทำไม นี่แรงโอ้ยแรงไม่เห็นแล้ว หัวใหญ่เกิน ฮันแน่ มันต้องหนีไปแล้ว มองที่การแต่งตัวมากเลย